ว่าพิมพ์พระรอดหรืออะไรก็ เรียกไม่ถูกนะครับเป็นพิมพ์พระรอดหรืออะไรไม่รู้อ่ะ ผมเปิดไว้ ครับผมก็สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ชาวมือมาสองท่านนะครับวันนี้ก็มาส่องพระเครื่องกันอีกเช่นเคยเปิดมาที่องค์แรกนะเป็นพระกุเก่านะครับจากญี่ปุ่นเลยนะครับอันนี้ก็เป็นหลวงพ่อฮอนโกทาเคชินะครับ วี หนึ่ง ท่านใดชอบท่านใดสนใจก็เปิดไม่แพงนะครับองค์นี้ประเดิมไปเลยองค์แรกนะครับ <laughs> พูดเลยนะครับ เอฟ ซี สำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าท่านใดมาเพราะปกคลิปหรือเปล่านะวันนี้ผมเอา องค์เท่าไหร่ดีนะพี่ พี เอฟ ซี ในนี้ผม เคยเปิดหลักพันหมดนะครับ เอาเปิดราคาไป เอฟ ซี จะตกใจไหมเนี่ยเอาเก้าเอ้ยเอาเท่าไหร่ดี เอาองค์ละแปดร้อยแล้วกันนะครับแหมเก้าร้อยมันเดี๋ยวจะเลขสวยเกินนะครับเอาองค์ละแปดร้อยแล้วกันนะครับเอาง่ายๆสั้นๆนะครับ เอฟ ซี ขอมานะครับ เอฟ ซี ไม่ได้ขอมาเยอะหรอกแต่ว่าผมไม่อยากให้นะครับ นี่ ก็เปิดมาองค์แรกก็เป็นพิมพ์นิยมเลยนะครับ องค์แรกพิมพ์นิยมเลย เนื้อย่นๆปะปุ่มปะปั๊มนะครับ เป็นพิมพ์อะไรเอ่ย A หรือเปล่านะครับเพราะว่ามือรองไม่ชัดนะครับ เป็นพิมพ์นิยมนะครับหน้านิยมเลยนะครับหน้านี้ ท่านใดชื่นชอบนะครับจริงๆองค์นี้ผมปล่อยหลักพันได้สบายนะครับแต่ว่าเอามารับหูรับตาให้ เอฟ ซี แล้วกันนะครับ ท่านใดชอบแคปหน้าจอแล้วทักมาได้สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ต้นคลิปได้เลยนะครับหรือว่าจะ ใต้คอมเมนต์ก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับองค์นี้ เคย ลงไว้แพงด้วยนะครับเป็นนิยม B นะครับท่านใดถูกใจนะครับ รีบ คว้าเลยนะครับผมดูเป็นมือรองนะครับ ดูเป็นพิมพ์ B มือรอง หลวงพ่อเงินเนื้อ น้ำตาลแก่ๆเลยนะครับแก่น้ำตาลนะครับ เอฟ ซี ก็ชอบบอกว่าเนื้อเหมือนมะขามเปียกอะไรอย่างนี้นะ ท่านใดชอบนะครับสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก นะครับ หล่อช่อเห็นได้ชัด องค์ที่สองนะครับ องค์ที่สามเป็น พิมพ์ขี้ตาฐานสูงนะครับ เป็นพิมพ์โบราณเป็นหล่อโบราณนะครับเนื้อหาองค์นี้ผมขายได้หลักพันสบายนะครับแต่ว่า เอามาลงไว้ก่อนละกันคลิปนี้จริงๆเหมือนผมเคยลงไปแล้วนะครับเนี่ยโอ้โห เอฟ ซี ดูเนื้อดิ โบราณจริงนะครับองค์นี้โบราณจริง ขึ้นเป็นใยบัวเป็นเกล็ดกระดี่เป็นอะไรกันแล้วแต่ เอฟ ซี จะเรียกกันนะครับ เอฟ ซี บอกว่าส่องต่อไปเถอะนะครับ เอฟ ซี ชอบ <laughs> ให้ส่องกล้องคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าผมไม่ส่องกล้องเนี่ยเนื้อหาบางบางมุมบางจุดบางที่นะครับด้วยเนื้อโลหะหรือเนื้อผงก็ตามนะครับอาจจะส่องไม่รู้เรื่องนะเพราะว่ากล้องผมมันไม่ได้ชัดขนาดนั้น นะครับอย่างวันนี้ก็พอได้ นี่มาส่องอีกแล้วต้องขออภัยนะอาจจะมีเสียง รบกวนนะครับเสียงซักผ้าที่บ้านนะครับไม่รู้ว่าเสียงจะเข้ากล้องมาก หรือน้อยแค่ไหนก็ต้องขออภัยนะครับ วันนี้อยากจะรีบลงนะครับเพราะว่านัด เอฟ ซี ไว้ว่าเดี๋ยวเย็นนี้จะมีของให้ลง แต่ถ้าไม่มีถูกใจไม่ว่ากันนะครับ เอฟ ซี วันนี้ไม่มีถูกใจไม่ว่ากัน เอาองค์ละแปดร้อยนะครับ คือจริงๆแล้วนะครับ ผมลงไปเมื่อเช้ามีปิดไปทั้งหมด แปด บ้านนะครับ เจ็ดแปด บ้านส่งให้ เอฟ ซี นะครับ มีทั้งเก็บเงินปลายทาง มีทั้งโอนนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ประจำ เอฟ ซี ใหม่นะครับ ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับ อันใดชอบนะครับ นี่องค์นี้ก็เก่านะครับ ผมพิมพ์นี้ที่เคยได้มาปล่อย เอฟ ซี ไปองค์ละพันห้าอัพนะครับ ไม่เชื่อลอง อ่าไปถาม เอฟ ซี เก่าๆผมได้นะ เอฟ ซี ผมบอกว่าโอ้โหทำไมตอนนั้นปล่อยแพงจัง จริงๆผมก็ไม่ได้ร้อนไม่ได้หรอกนะครับ แต่ว่าพระอยู่กับผมนานมันจะกลายเป็นศูนย์นะครับ ก็เลยเอามาลดราคาให้ เอฟ ซี แล้วกันนะครับ ผมก็ค่อยๆทยอยเอาออกมานะครับ จริงๆก็แทบจะไม่เหลือแล้วเนี่ย มาลงสามวันติดอย่างเงี้ยนะครับ พระผมก็ ออกไปหลายองค์อยู่เหมือนกันนะครับ ในราคาที่แบ่งปันนะครับ ในราคาแบ่งปันจริงๆนะครับ วงเล็บเลยว่าจริงๆนะครับ แต่ละองค์ เอฟ ซี ก็ดูเนื้อหาและ เอฟ ซี เอฟ ซี ก็น่าจะรู้ว่าถ้า ไปได้มาที่อื่นหรือว่าได้ตามแผงอะไรเงี้ย บางองค์ก็อาจจะได้ถูกกว่าผม บางองค์ก็อาจจะได้แพงกว่าผมนะครับ แต่ ผมก็พยายามหามาดูเนื้อหาที่มันจัดจ้านเพื่อคัดมาใน แบบที่ดีมาให้ เอฟ ซี แล้วนะครับ โหนี่ก็แปลกๆดีนะครับ มีผิวเปิดบ้างนะครับ องค์นี้เคยลงไม่กี่ครั้งเองนะครับ เหมือนจะเคยมาลงในพันห้าร้อยหรือไงก็ไม่รู้อะองค์เนี้ยนะครับ ผิวมีเปิดบางจุดนะครับ เป็นลง แดง เอ้ย เป็นลงชาติลงรักนี่แหละนะครับ ไม่มีปิดทององค์นี้นะครับ เก่านะครับ อาจจะบางมุมอาจจะส่องไม่ทั่วถึงหรือไม่ชัดก็ยังไงก็ขอต้องขออภัยนะครับ ถ้าวันนี้ท่านใดดูแล้วถูกใจชื่นชอบสามารถทักมาสอบถามราคาได้นะครับ จะเปิดให้เบาที่สุดนะครับ เพราะว่าวันนี้เปิดไว้องค์ละแปดร้อยบาทนะครับ นี่ไม่ได้เปิดนะ เอา เอาขอองค์ละแปดร้อยเลยเลยแล้วกันนะครับ เนี่ยอย่างองค์นี้ก็ทุนเป็นพันเหมือนกันนะครับ เป็นกรุเจดีนะครับ สามชายอย่าให้ถึงห้าชายนะครับ เนี่ยอย่าง กรุเจดีเนี่ยผมผมปล่อยได้แพงนะ ไม่ว่าจะเป็นคราบดิน เอฟ ซี หรือว่าคราบซอกอะไรเนี่ยเดิมๆนะครับ อยู่เดิมๆ กรุเจดีตูดเขาก็จะ ปุๆอย่างนี้นะ หรือท่านใดไม่รู้ว่าอันนี้เป็นกรุเจดีก็อาจจะเล่นเป็น ธรรมดานะ เป็นพิมพ์หลักธรรมดา นะครับ หล่อล่ำนะครับ องค์นี้หล่อล่ำ เก่าเก่าเลยนะครับ ส่องเร็วไปช้าไปต้องขออภัย องค์นี้เป็นนิยมนะครับ ไม่รู้ว่าเขาเป็นไปทำอะไรมานะครับเนี่ยพวกคราบสนิมเขียวพวกคราบอะไรนี่เต็มองค์เลยนะครับ ไม่รู้ว่าเขาได้ใช้เครื่องสแกนหาหรือเปล่านะองค์นะเป็นพิมพ์ บี นะครับนี่มือรองชัดเจนนะครับ เป็นพิมพ์ บี มือรอง หากท่านใดดูแล้วชื่นชอบถูกใจ องค์นี้แบ่งแบ่งให้ใช้นะครับแปดร้อยบาท สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก นะครับ จึ๊บจึ๊บ เป็นหลอมโบราณชัดเจนนะครับ พิมพ์ บี ว่าองค์นี้หลักพันเหมือนกันนะครับแปดร้อยบาทคลิปนี้คลิปเดียวนะครับสามชายสามชายอย่าให้ถึงห้านะสามชายหรือจะยังไงดีมีติ่งติ่งมาอีกขีดสองขีดนะครับห้าหรือจะห้าชาย ดี เอฟ ซี ยังไงนะครับองค์นี้แล้วแต่ เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี ตัดสินใจนะเป็นอันนี้น่าจะไม่ใช่กุเจดีนะไม่แน่นะครับเพราะว่าด้วยก้นด้วยอะไรมีความใกล้เคียงกันนะเนี่ยมีความใกล้เคียงกันโอ้หล่อล่ำอีกแล้วนะครับองค์นี้หล่อล่ำแต่ละองค์นั้นที่ได้มาสตอรี่ก็ไม่ค่อยเหมือนกันหรอก เอฟ ซี นะครับอย่างที่บอกว่าผมเป็นคนที่ช่วงปิดเทอมเนี่ยผมเดินทางบ่อยนะของใหม่ๆแน่นอนว่าจะต้องมีมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ตลอดนะเพื่อไม่ให้ เอฟ ซี ตกเทรนนะครับนี่หรือ <laughs> นี่เมื่อวานมีเมื่อวานหรือเมื่อเช้าที่ว่าลงไปก็มีปิดไปแล้วสององค์นะครับ เอฟ ซี บอกว่าชอบเนื้อเก่าองค์นี้ผมได้มานานได้มาหลักพัน เอฟ ซี เอฟ ซี ฟังไม่ผิดผมได้มาหลักพันนะครับเป็นอันเนี้ยน่าจะเป็นพระอะไรนะไม่รู้ว่าพระรอดหรือพระคงผมก็จำไม่ค่อยแม่นอะนะครับเป็นเนื้อดินเก่านะครับ เอฟ ซี เคยปิดไปแพงนะครับองค์นี้ เอฟ ซี ปิดไปหลักพันวันนี้ผมเอาหลักร้อยนะครับแปดร้อยบาทไม่ว่าจะเป็นคราบรอยนู่นนี่นั่นต่างๆนะครับเมื่อเช้า เอฟ ซี ปิดที่ว่าเป็นเนื้อออกมาขามไปนะก็ของดีนะครับได้มาแพงและก็ปล่อยไปไม่แพงปล่อยแบ่งปันองค์นี้เป็นจอบใหญ่นะครับเก่าอีกแล้วนะครับเป็นเนื้อจะออกย่นๆหน่อยนะครับนี่หลังที่แรกคิดว่าเป็นหลังแบบนะได้มาบางๆนะครับเนื้อโลหะเก่าๆอีกหนึ่งองค์นะครับท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะครับได้มาจากอ่าสุพรรณนะครับ เอฟ ซี อย่างที่บอกว่าถ้าท่านใดถูกใจชื่นชอบองค์ไหนสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก นะครับ องค์นี้ถามว่าสมบูรณ์ไหมไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะว่าพระเขาจะ เละๆหน่อยนะครับ อย่างว่าเนี่ยนะครับ พระหล่อโบราณจะสวยทุกองค์เป็นไปไม่ได้นะครับ แต่ถ้ามีตำหนิก็ต้องดูตำหนิให้ธรรมชาตินะ อย่างองค์นี้ก็เป็นจากการย่นกะ เอ้ย จากการเหี่ยวการอะไรของการหล่อก็ ก็ได้นะครับ หลวงพ่อทวดผมจริงๆผมเน็ตไว้เป็นพันนะครับ องค์นี้ พวกคราบอะไรก็ จากบล็อกเลยนะครับ หลังเตารีดหลวงพ่อทวดนะครับ เอาเก้าร้อยบาท อันนี้เป็นมาจากบล็อกเลยนะ เป็นมาจาก เดิมๆเลยนะครับเนี่ย เป็นการ หล่อไม่รู้ว่าพวกคราบแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ขออภัยนะมืออาจจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะ ก็สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทั้ง ทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ เอฟ ซี ติดตามมาก็ติดตามใหม่มาเป็น สิบยี่สิบ ท่านนะ ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับ เดี๋ยวรีบส่องก่อนนะว่าวันนี้พาเยอะเดี๋ยวจะ ลีลาเกินนะครับ ต้องขออภัย องค์นี้ก็ดูเป็นมือรองนะครับ อุ้ย เนื้อเขาจะออกมาเป็น เหมือน เรียกไม่ถูกนะครับ เอฟ ซี พายไม่ใช่ออกพายเงินนะ ออกขันลงหินหรืออะไรก็ แล้วแต่ เอฟ ซี จะเรียกกันนะครับ อย่างที่บอกว่าจะพยายามส่องและเจาะเนื้อให้เหมือน อารมณ์แบบว่าท่านไปเดินตามสนามพระนะครับ เวลาที่ผมไปเดินตามสนามพระนี่ อย่างที่บอกว่า งานหนึ่งมีเป็นหลัก เจ็ดร้อย แปดร้อย แผงถึงพันแผงนะครับ องค์หนึ่งใช้เวลายังต่ำๆก็ เฉพาะดูว่านาทีกว่าๆต้องมีอ่ะ นาทีสองนาทีนะครับ ว้าว มีเม็ดแร่ที่ตาด้วยนะครับ พิมพ์ขี้ตาของแท้เลยองค์นี้นะครับ สามชายนะครับ นี่ก็น่าจะตีเป็นกุเจดีย์หรือจะบางคลานก็แล้วแต่นะครับ เจดีย์ก็คืออยู่ในวัดบางคลานนั่นแหละนะ แต่แตกมาจากเจดีย์นะครับ ขอบตะเข็บ นะครับ คม หลังตึงนะครับ ท่านใดชื่นชอบนะครับ ผมเอาไม่แพงนะครับ เอาแปดร้อย พระหล่อโบราณนะแต่ละองค์อ่ะ ถ้าหยิบมาส่อง เอฟ ซี ลองถ้ามีพระ พิมพ์เดียวกันสักสิบองค์นะ เอฟ ซี ลองเอามาส่องดูผมเชื่อว่าตำหนิของแต่ละองค์จะมีเหมือนและไม่เหมือนกันเป็นบางจุดนะครับ อย่างที่บอกว่าเบ้าพระในการหล่ออะไรเนี่ยสึกหรอมีได้นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างพวกพระปั๊มปีหนึ่งห้าอะไรพวกนี้พวก มันจะมีพิมพ์อะไรอะนับแบงค์หรือจะพิมพ์ อะไรก็แล้วแต่นะครับ อย่างที่บอกว่าพระทุกองค์นะครับ สร้างมา ย่อมมีตำหนิที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าก็ไม่แตกต่างกันมากซะจนแบบแยกไม่ออกคนละพิมพ์อะไรอย่างนี้นะ ปุสุกเนื้อเมกะสิทธิ์เก่านะครับ หลังมีจาน ไม่รู้ว่าพิมพ์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์อะไรนะครับ เป็นดูเป็นเนื้อเมกะสิทธิ์เช่ามาเพราะเป็นเมกะสิทธิ์นี่แหละ อันนี้เป็นพระเนื้อดินนะครับ พระ นางพญานะครับ นางพญาเนื้อดิน ดูจากพิมพ์แล้วน่าจะแข้งตรงนะครับ แข้งตรงถ้า เขาเรียกว่าอะไร เข่าโค้งนะ เอ้ย เข่าตรงนะครับ แข้งตรงมันพ่อเงินแล้วนะ จำผิดอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเข่าตรงนะครับ หรือผมจำสลับ <laughs> ก็ไม่รู้นะ ต้องขออภัยนะครับ เก่านะครับ เนื้อดินเก่า ได้มาแพงแพง ได้มา หลักพัน อย่างที่บอกว่าผม เช่าพระผมคัดคุณภาพราคาก็ แน่นอนนะครับ เอฟ ซี ถ้าไม่เชื่อ เอฟ ซี ก็ลองไปเดินตลาดลองสุ่มๆดูนะ หาพระแบบผมแล้วก็ลองเช่า ลองเช่าในราคาแบบผมนะ มีน้อยนะครับ มีน้อย องค์นี้เป็นพระสมเด็จนะครับ สมเด็จอะไรเนี่ย ท่านใดรู้ก็แนะนำบอกกล่าวได้นะครับ ผมไม่รู้จะสาธยายอะไรดีนะ สมเด็จองค์นี้ พิมพ์เขา ผมไม่ ไม่ใช่ว่าไม่คุ้นนะ แต่ผมนึกชื่อไม่ออกนะครับ ติดอยู่ที่ปาก เพราะว่าถนัดแต่รูปหล่อนะ ถ้าเจอสมเด็จเนี่ย จริงๆ เอฟ ซี เคยบอกว่าหลาย หลาย หลายคลิปอะ ก่อนที่จะมาลงอะ ให้ผมศึกษาก่อน จริงๆอะผมศึกษามาแล้วทุกองค์แหละ แต่ว่า บางครั้งไม่ได้จับนานๆนะ เราก็ลืมได้นะ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ อย่างที่บอกว่าถ้าเป็นหลวงพ่อเงินก็ลองส่องได้ทั้งวันนะครับ แต่ว่าพระอื่นมัน ใจผมไม่รักจริงๆนะครับ แต่ก็จะพยายามหาเนื้อหาเก่าๆมาให้ เอฟ ซี นี่แหละ อย่างองค์นี้ผมก็ดูเออเนื้อเขาได้อะไรเขาได้นะ ผมได้มาน่าจะพิโลกนี่แหละ ได้มาสักเดือนสองเดือนที่แล้วเนี่ย นะครับ หรือก็อาจจะเก่ากว่านั้นผมก็จำไม่ได้ เพราะพิมพ์นี้เหมือนจะเคยได้มา น่าจะสักสององค์มั้ง ลืมไปแล้วนะครับ ปกโพองค์นี้ เนื้อสมเด็จเป็นพระสมเด็จนะครับ ปกโพ เอฟ ซี ว่าใช่หลวงพ่อกลวยไหม หรือว่าเป็นหลวงพ่ออื่นนะครับ เนี่ยหรือจะเป็น <laughs> วัดดังนะ แต่พิมพ์เขาเนี่ย หรือจะเป็นพ่อกลวยก็ไม่รู้อ่ะ นะครับ นี่มีเป็นแซมเนี่ย โอ้โห หน้าแข้ง โคตรชัดนะครับ เส้นเนี่ยคมมากนะ ถือว่าคม เป็นปกโพนะครับ เนื้อหาเก่าๆ บางครั้งซูมก็แสงด้วยอะไรก็อาจจะเพี้ยนๆนะครับ อาจจะดูไม่สวย ชัดนะครับ ชัดทั้งองค์อันนี้ แท้ดูง่ายนะครับ ท่านใดดูเป็นที่ไหน เอฟ ซี บอกได้นะ คอมเมนต์บอกได้นะครับ ผมไม่รู้จริงๆองค์นี้นะครับด้วยความสัตย์จริงเลย ไม่รู้องค์ไหนรู้ผมก็อาจจะบอกตามที่รู้นะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเล่นเป็นตะกรุดหลวงพ่อพิษได้เปล่าขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ ถ้าเล่นได้ ถ้า เอฟ ซี ได้ไปก็ถือว่าได้ไม่แพงนะครับ เนี่ย สามกษัตริย์หรือยังไงเนี่ยนะครับ เป็นตีเป็นพ่อพิษแล้วกันนะครับ ถ้าไม่ใช่พ่อพิษก็อาจจะเป็นศิษย์ลูกศิษย์อะไรอย่างนี้นะครับ ขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ หนึ่งข้อได้นะครับ หนึ่งนิ้ว ไม่รู้จะพูดอะไรให้ เอฟ ซี ฟังดีนะครับ ต่อมาองค์นี้นะครับ อนุญาตให้แค่คลิปนี้คลิปเดียวนะ เอฟ ซี ถ้าไม่มีใครปิดถือว่าพลาดมากนะครับ องค์นี้เป็นไม่รู้เขาเรียกว่ากรรมการลอยน้ำหรือเป็น เอ้ยไม่ใช่ลอยน้ำ เขาเรียกว่าเป็นอะไรเนี่ย เป็นเนื้อว่านลงทองนะของหลวงพ่อทวด เป็นปู่ทวดพิมพ์พระรอดหรืออะไรก็เรียกไม่ถูกนะครับ เป็นพิมพ์พระรอดหรืออะไรไม่รู้อ่ะ ผมเปิดไว้ สามพัน อัพ องค์นี้นะครับ ก็พูดเบาๆแล้วกันนะครับ คลิปนี้ เพราะว่า F- เคยเปิด เอฟ ซี ไปแพงนะครับ ถึงหลุดคลิปนี้ไปนะ ผมก็ไม่เอากลับมาลงไว้หลักร้อยแล้วนะครับ หลุดคลิปนี้ไม่เอาแล้วหลักร้อยนะครับ ถ้า เอฟ ซี ไม่ปิดไม่เป็นไรนะครับ นี่เป็นเนื้อว่านนะครับ เนื้อว่าน ดูหน้าท่านนะครับ ให้ส่อง ผมเชื่อว่า เอฟ ซี ขาประจำ ผมไม่ใช่ว่าผมรู้ใจ แต่ผมคิดว่า เอฟ ซี ผมตาถึง เอฟ ซี น่าจะปิด นี่ อันนี้ก็เช่นกันนะครับ เป็นพระปิดตานะครับ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก่า เมื่อ เมื่อเช้าก็มีปิดไปแล้วองค์หนึ่งนะครับ เลี่ยมรักษาผิวผมได้มานานแล้วองค์นี้ได้มา โอ้โห หลักปีกว่าแล้วนะครับ หลวงพ่อโตะนะครับ หลวงปู่โตะ เป็นเนื้อ น่าจะผงน้ำมันเหมือนกันมั้ง องค์เนี้ย อยู่ในเลี่ยมพลาสติกอาจจะดูยากหน่อยนะ นิ้วคมๆนะ หูใบหูได้นะครับ ไม่รู้ที่เขาบอกว่าเนื้อบวมๆมาบวมไงผมก็ไม่เป็นไว้ถนัดนะครับ ข้างล่างก็น่าจะฝังตะกรุดหรืออะไรไว้นะครับ ท่านใดถูกใจนะครับ แปดร้อย ก็หลุดบ้างรั่วบ้างก็ไม่ว่ากันเนาะ เอฟ ซี ผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ บางที่บางสายผมก็อาจจะไม่รู้จักนะครับ ก็อาศัยว่าให้ เอฟ ซี โทรมา โทรมาสั่งโทรมาสอนนะครับ บางองค์ เอฟ ซี ก็สอนดู โอ้พิมพ์แทบจะไม่พิมพ์จะคล้ายๆกันเนี่ยขนาดเป็นใน เอฟ ซี ดูง่ายๆนะ อย่างหลวงพ่อสุขเนี่ยใน เอฟ ซี ดูมือดูตักดิ เนี่ยอย่างบางองค์ก็ไม่เหมือนกันนะ อย่างองค์นี้ก็สูงต่ำไม่เท่ากันนะ ถ้าเป็นผมนะ ผมก็จะไม่ตัดหรอกนะครับ จริงๆบางท่านน่ะเคยเช่าผมไปเหมือนเป็นสาม สามองค์ติดนะครับ แล้วก็เขาบอกไปตัดหรือไปอะไรไปแบ่งกันใช้นะครับ เนี่ย เดิมๆนะครับ เดิมๆเลยหน้าชัดนะครับ ปากชัด ทั้งหกองค์นะครับ ข้างหลังไม่เห็นนะครับ แต่ผมก็ว่าไม่น่าจะมีจานนะครับ ถ้าเขาเลี่ยมอยู่ในเลี่ยมไม้อย่างเงี้ย ก็ดูแปลกๆ ดูบ้านๆดีนะครับ เอฟ ซี ท่านใดชอบมีราคาให้ก็เอาไปแปดร้อยนะครับ นี่พระปิดตาเก่าอันนี้น่าจะอยู่ในกรอบเงินนะครับ ไม่รู้ว่ากรอบเงินหรือเปล่านะ น่าจะกรอบเงินนั่นแหละนะครับ ผสมเงินหรือก็กรอบเงินนี่แหละ แต่ห่วงเงินนะ พระปิดตานะครับ ไม่รู้ว่าหลวงพ่อสุขหรือหลวงพ่อเดิมปิดตาเนี่ย ตีเป็นพ่อเดิม เอ้ย ตีเป็นพ่อสุขหรือเปล่านะ ปิดตาหลวงพ่อสุข โอ้ มองไม่เห็นเลย เป็นงานะครับ งาแกะข้างในอ่ะ ผมไม่เคยแกะมาดูสักที แต่ว่าเขาบอกว่าเป็นงาแกะ ผมก็เชื่อเขานะครับ อยู่ในเลี่ยมกรอบอย่างนี้เฉพาะกรอบก็แพงแล้วนะครับ โอ้ แป๊บเดียว ยี่สิบ นาทีแล้ว ต้องขออภัยนะครับ สิบเก้า นาทีกว่าแล้ว องค์สุดท้ายนะครับ นี่เคยเอาไว้องค์ละพันห้า นี่เอาแปดร้อยนะครับ เป็นพระพิฆเนศเป็นอะไรเนี่ย ถือเก่านะครับ ถ้าถามว่าตั้งได้ไหม องค์นี้ตั้งไม่ได้นะ ตั้งไม่ได้ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ขออภัยนะครับ มืออาจจะสั่นๆดุกดิกหน่อย ท่านใดชอบนะครับ องค์นี้เอาไม่แพงนะครับ อย่างที่บอก เดี๋ยวซูมให้ดูเนื้อ เดี๋ยวไม่เชื่อว่าเก่า น่าจะเป็นสำริดนะครับ สำริดเก่า พวกนี้ก็คงจะไปสแกนจากพื้นดินใต้ดินมานะครับ พวกเม็ดแรกอะไรก็ดันนะ ดันผิวนะครับ อันนี้ด้านหลังนะที่ผมกำลังส่องอยู่ เดี๋ยวปัดไปด้านหน้าให้ดูความคม ผมเล่นไม่เก่งครับ พวกพระกุพวกพระอะไรพวกเนี้ยนะครับ ท่านใดดูแล้วถูกใจคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ผมลงไปทั้งหมดเยอะมากนะครับ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ท่านใดดูแล้วถูกใจก็ชื่นชอบทักมาได้นะครับ สวัสดีครับ